สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ นายบรรพต จันงามพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้นางรัตนาวดีนาคมูลผู้อำนวยการกลุ่มงานประสาน และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัดณห้องไดมอนด์บอลรูมโรงแรมริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี หก กุมภาพันธ์ นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนเข้าร่วมกิจกรรมณห้องกินนรีโรงแรมสีหราช เจ็ด กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมวางแผนและติดตามการขับเคลื่อนงานตามภารกิจประจำสัปดาห์เดือนกุมภาพันธ์เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรครวมถึงข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ แปด กุมภาพันธ์พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแจ้งรายละเอียดโครงการที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานณห้องประชุมสว่างคบุรี และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีมอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และนักวิชาการกลุ่มงานเข้าร่วมประชุมพิจารณาแผนการดำเนินงานตามแผนอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมโครงการก่อสร้างคลองยมน่านจังหวัดสุโขทัยประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานสุโขทัย สิบ กุมภาพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์จับมือบูรณาการภาคีเครือข่ายจัดงานคิกออฟวันดินโลกและกิจกรรมปลูกผักสวนครัวในสัปดาห์วันอสโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในกิจกรรมพร้อมนี้พัฒนาการจังหวัดนำทีมงานเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ในเวลาต่อมามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศเข้าร่วมกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่สองณหอประชุมอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สิบสอง กุมภาพันธ์ณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดผู้อำนวยการกลุ่มงานประสาน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาเด็กร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาเด็กชนบทประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมดังกล่าว และในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมร่วมเป็นเกียรติในโครงการพัฒนาผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมน้ำริดมีรักปลูกผักพอเพียงณครัวเรือนต้นแบบนายชาญวิทย์โพเจริญตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเข้าร่วมกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้สำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ณศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านปางพึ่งอำเภอท่าปลา สิบห้า กุมภาพันธ์พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนและนักวิชาการกลุ่มงานลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในพื้นที่อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกาพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานและนักวิชาการเข้าร่วมโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลา ต่อมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพัฒนาการจังหวัดและผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอตลอดจนนักวิชาการเข้าร่วมพิธีเปิดงานจัดนิทรรศการและการประชาสัมพันธ์โปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชน ณ บริเวณลานวัฒนธรรมหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสองแควอำเภอตรอน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดกิจกรรมจวนนี้มีรักปลูกผักเติมสุขให้น้องตามโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายและพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมงานเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีรับมอบลายผ้าจังหวัดอุตรดิตถ์จากผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน เก้า กลุ่มโดยพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมงานเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีดังกล่าวเพื่อนำไปจัดแสดงบริเวณศาลากลางจังหวัดและประชาสัมพันธ์ผ้าทอจังหวัดอุตรดิตถ์ จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารประจำเดือนกุมภาพันธ์ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป